สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ต้องเรียกว่าเตรียมรับมือในส่วนของ ผลของพายุนะครับโซนร้อนจ่ามีนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ ฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ถ้าดูจากกลุ่มเมฆตอนนี้จะเห็นนะครับมีกลุ่มเมฆเป็นจำนวนมากที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในช่วง หัวค่ำนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานด้านตะวันออกนะครับเฝ้าระวังหนักในช่วงค่ำคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็หนักๆนะครับคืนนี้ที่ต้องเฝ้าระวังเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับในช่วงบ่ายอิทธิพลทางอ้อมก็ส่งผลทำให้หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีฝนนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับเดี๋ยวเรามาดู กลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ทั้งนี้ผลทางอ้อมนะครับของตัวพายุลูกนี้ทำให้ในโซนทางด้านภาคใต้ หลายพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ข้อมูลสักครู่นะครับดูในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้ ก็จะเป็นนี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝน โซนทางด้านภาคใต้นะครับที่เป็นในส่วนของอิทธิพลของ พายุลูกนี้นะครับเป็นผลทางอ้อมนะครับที่ส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีกำลังแรงนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ตอนนี้ภาคใต้นะครับไล่ลงมาตั้งแต่ทางด้านระนองนะครับ ฝั่งตะวันตกนี่คือจังหวัดระนองนะครับจังหวัดแล้วก็ จังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดตรังนะครับสตูลรวมทั้งนครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนครศรีธรรมราชแล้วก็ สงขลานะครับรวมทั้ง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลัง ตกอยู่ในช่วงนี้นะครับถือว่า เป็นกลุ่มฝนที่มาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ โซนจังหวัด เหล่านี้ต้องเฝ้าระวังนะครับอุบลราชธานีแล้วก็ นี่นะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับค่ำคืนนี้เฝ้าระวังนะครับฝนชุดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา อาจจะถึงในส่วนของมุกดาหารอุบลราชธานีอำนาจเจริญแล้วก็ต้องดูว่าจะมาถึงยโสธรศรีสะเกษไหมนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวแล้วในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ถ้ามาเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนในช่วงหัวค่ำนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้นี่นะครับถ้าดูจากตรงนี้โซนภาคใต้มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับอำเภอพุนพิน แล้วก็อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะนะครับ อำเภอเขาพนมกระบี่ อำเภอคลองท่อมนะครับอำเภอลำทับอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับอำเภอทุ่งสง อำเภอนาบอนนะครับอำเภอลานสกาอำเภอพระพรหมนะครับ อำเภอ แล้วก็เชียรใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับหัวไซนะครับแล้วก็ทางด้านพิปูนบางส่วนนะครับ รวมทั้งตรงนี้นะครับอำเภอ คลองท่อมกระบี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวังวิเศษตรังนะครับอำเภอห้วยยอดตรังอำเภอนาโยงนะครับอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอำเภอทุ่งว่าสตูลนะครับ อำเภอมะนังสตูลอำเภอควนกาหลงนะครับอำเภอเมืองสตูลอำเภอควนโดนนะครับอำเภอท่าแพ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ฝั่งนี้สะเดาสงขลานะครับ อำเภอนาทวี แล้วก็อำเภอสะบ้าย้อยนะครับ อำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอหนองจิกนะครับอำเภอยะรัง อำเภอเมืองปัตตานีอำเภอยะหลิ่งนะครับอำเภอมายออำเภอปะนาเระ อำเภอสายบุรีนะครับแล้วก็บาเจาะนราธิวาสบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคใต้นะครับเป็นอิทธิพลทางอ้อมนะครับก็ในส่วนของลมตะวันตกนะครับพัดเข้าไป หล่อเลี้ยงในส่วนของพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับส่งผลทำให้ในโซนภาคใต้ฝั่งนี้มีฝนตกเยอะนะครับเป็นผลทางอ้อมนะครับของพายุนะครับ ดูในโซนทางด้านภาคใต้ตอนบนยังไม่มีฝนเท่าไหร่นะครับมีกลุ่มฝนบางส่วนอยู่ตรงนี้นะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอกะเปอระนองนะครับอำเภอไชยานครศรีธรรมราชคุระบุรีนะครับสุขสำราญอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีนะครับพุนพิน อำเภอเคียนซานะครับอำเภอพระแสงอำเภอเวียงสะ อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับอำเภอเมือง สุราษฎร์ธานีนะครับไชยานะครับถ้าดูในส่วนของฝนกลุ่มนี้ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ฝนเคลื่อนจากทางด้านตะวันออกตะวันตกมาตะวันออกนะครับก็คือเคลื่อนเข้าหาในส่วนของพายุนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวโน้มฝนค่ำคืนนี้นะครับน่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับก็เฝ้าระวังนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คมาไล่ข้อมูลกัน สำหรับกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับมีพื้นที่ไหนบ้าง ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้หลายพื้นที่น่าจะ มีกลุ่มฝนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูโมเดล ใน ช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นข้อมูลเรียลไทม์ในช่วงนี้นะครับในช่วงหัวค่ำก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัว อยู่ในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะ ที่มาจากทางด้านพายุนะครับที่เคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวดูโมเดลของค่ำคืนนี้ มีพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่จะได้รับผลกระทบนะครับแต่ที่แน่ๆที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในส่วนของทางด้านจังหวัดนี้นะครับ อุบลราชธานีแล้วก็ทางด้าน อำนาจเจริญสองจังหวัดนี้นะครับอุบลราชธานีกับอำนาจเจริญที่ต้องเฝ้าระวังนะครับฝนตกหนักนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเตรียมรับมือนะครับอิทธิพล ของพายุนะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ถ้าดูในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูในช่วงดึกๆนะครับตรงนี้จะเห็นกลุ่มฝนตอนนี้ปกคลุมในโซนทางด้านเมืองดานังของเวียดนามนะครับแล้วก็ ข้ามมาฝั่งแถวอัตตปือของประเทศลาวนะครับบางส่วนนะครับแล้วก็พอช่วงค่ำวันนี้นะครับ ตรงนี้โมเดลประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับ โซนที่จะมีแนวปะทะของ ลมตะวันตกกับลมตะวันออกด้วยนะครับที่จะมีฝนก็คือนี่นะครับตรงรอยต่อตรงนี้นครราชสีมาเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็นครนายกสระแก้วด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็อุบลราชธานีเริ่มมาแล้วนะครับในส่วนของกลุ่มฝนประมาณ สองสาม ทุ่มจะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันภาคใต้นะครับยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามานะครับทางด้านฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นระนองภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับนครศรีธรรมราชสงขลา มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงดึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับยี่สิบสี่นาฬิกานะครับนี่นะครับ ฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ในส่วนของอุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญครับที่ต้องเฝ้าระวังเสี่ยงหนักนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ อุบลราชธานีแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนครศรีธรรมราชนครราชสีมานะครับขออภัยนครราชสีมาแล้วก็สระแก้วนะครับจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็ทางด้านภาคใต้ ภูเก็ตนะครับตรังกระบี่นะครับรวมทั้งระนองนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้แล้วก็ฝนเคลื่อนตัวเข้ามาค่อนข้างจะเร็วนะครับถ้าดูจากตรงนี้ แล้วก็พอช่วง ศูนย์นาฬิกานะครับช่วงเที่ยงคืนนะครับ ฝนเข้ามาจ่อนะครับมุกดาหารนครพนม อำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีนะครับตรงนี้ฝนเข้ามาจ่อเพราะฉะนั้นถือว่าต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะอุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญนี่นะครับ แล้วก็จันทบุรีนะครับฝั่งนี้จันทบุรีสระแก้ว มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับภาคใต้ก็เป็นฝั่งตะวันตกนะครับนี่คือในช่วงประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวไปดูนะครับ พอ ดึกๆนะครับตีสองนะครับสองนาฬิกาต้องเฝ้าระวังหนักนะครับนี่นะครับ ชานุมานตั้งแต่มุกดาหารนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษบางส่วนนะครับ ก็เตรียมรับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันตรงนี้ก็ยังคงเป็นแนวปะทะระหว่าง ลมตะวันตกกับลมตะวันออกนะครับอาจจะเกิดความแปรปรวนของอากาศอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับนครสวรรค์เพชรบูรณ์พระนครศรีอยุธยาแล้วก็ นครนายกนครราชสีมา แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูล ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับนี่คือในช่วงตีสองนะครับ พอช่วงเช้านะครับตีสี่นี่นะครับ มาแล้วนะครับอุบลราช ไล่มาตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษนะครับมีโอกาสเจอกลุ่มฝนตกหนักนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ดึกๆถึงถึงเช้านะครับ แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์นะครับนครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีนะครับนครราชสีมาปราจีนบุรีสระแก้วนะครับระยองจันทบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักแล้วก็ขอนแก่นนะครับขอนแก่นจังหวัดแพร่นะครับจังหวัดน่านขอนแก่นแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับมีโอกาสที่จะ เจอในส่วนของฝนตกหนักได้ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้าน ภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับแล้วก็ทางด้านระนองนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกนะครับในช่วงนี้ถ้าดูตรงนี้ลมตะวันตกมีกำลังแรงนะครับ จนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเช้าจะเห็นนะครับว่าโซนอีสานนี่หนักนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักเลยนะครับ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับตั้งแต่นครพนมสกลนครนะครับอำนาจเจริญยโสธรบางส่วนอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษบางส่วนนะครับ ก็เป็นอิทธิพลของโซนร้อนจ่ามีนะครับแล้วก็ระยองจันทบุรีตราดนะครับ อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนหนักชุดนี้ เป็นข้อมูลนะครับอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ